มันเป็นยังไง มันมีการดำเนินโรคยังไง มันมีตัวกระตุ้นอะไรบ้าง และเราจะทำอะไรได้บ้างที่จะช่วยลดสิ่งกระตุ้น เพราะอย่างที่บอกในตอนต้นแล้วว่าโรคนี้มันเกิดจากปัจจัยที่คนไข้มีความเสี่ยงอยู่แล้ว บวกกับสิ่งกระตุ้นที่เข้ามากระตุ้น ถ้าเราสามารถลดสิ่งกระตุ้นลงไปได้ มันก็จะช่วยทำให้ โอกาสที่มีผิวหนังอักเสบเนี่ยลดลงไปได้ค่ะ ก็อย่างที่อาจารย์รัตนาลัยพูดไปตั้งแต่แรกว่าคนที่เป็นผื่นภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ยมีอาการสำคัญอันนึงคือผิวแห้งนะคะ ดังนั้นผิวแห้งนี่เป็นปัจจัยสำคัญที่เกิดจากการที่มันมีการสร้างชั้นไขมันที่อาจจะสร้างไม่สมบูรณ์นะคะทำให้มันมีเหมือนมีรูอยู่ทำให้มีการระเหยของน้ำออกจากร่างกายได้มากขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยนอกจากนี้มันจะทำให้มีการกระตุ้นจากสิ่งแวดล้อมภายนอกที่ผ่านรูเนี่ยลงมาทำให้มีการกระตุ้นให้มีการอักเสบผิวหนังได้ง่ายขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่ควรจะทำในคนไข้ทุกรายก็คือควรจะทาครีมบำรุงผิวให้ความชุ่มชื้นค่ะ ไม่ว่าจะมีผื่นหรือไม่มีผื่นก็ตาม เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ผื่นเป็นมากขึ้นนะคะ ซึ่งครีมบำรุงผิวที่ใช้เนี่ยก็ควรจะทาทันทีหลังอาบน้ำเสร็จนะคะ แล้วก็ควรจะเลือกครีมบำรุงผิวที่ไม่มีน้ำหอม ไม่มีกันเสีย หรือไม่ผสมสารที่มีโอกาสทำให้แพ้ได้ง่ายนะคะ
แนะนำตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยไหมคะ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยทาตั้งแต่แรกเกิดค่ะ แล้วก็มีการศึกษาด้วยว่าเด็กที่เกิดมาแล้วแล้วทาครีมบำรุงผิวเลยเนี่ย พบว่าทาต่อเนื่องมาเนี่ยช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดผื่นภูมิแพ้ผิวหนังลงไปได้ค่ะ
แล้วมียาอะไรที่ช่วยไหมคะ
ค่ะก็ในพอหลังจากพอเราทาพวกเอ่อนอกจากการทาครีมบำรุงผิวแล้วเนี่ยมีเรื่องของการอาบน้ำนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าในเมืองไทยเราอากาศมันค่อนข้างร้อนดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะแนะนำให้อาบน้ำซึ่งน้ำที่อาบเนี่ยก็ไม่ควรจะร้อนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ควรจะอาบนานเกินไปอาบประมาณห้า ห้าถึงสิบนาทีนะคะ ซึ่งการอาบน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นการขจัดเอาพวกสารก่อภูมิแพ้หรือสารก่อระคายเคืองที่อยู่ที่ผิวหนัง ขจัดคราบไคลออกนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวหนังด้วยนะคะ ซึ่งหลังจากอาบน้ำแล้วก็ต้องทาครีมบำรุงผิวทันทีหลังอาบน้ำนะคะ แต่ในคนไข้บางคนเนี่ยอาการที่กำเริบมันเป็นค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องให้การรักษาร่วมด้วย ซึ่งการรักษาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมียาทานะคะ ซึ่งส่วนหลักๆเราจะให้ยายาเป็นยาทาเป็นหลักนะคะ ยาทาก็จะมียากลุ่มสเตียรอยด์หรือกลุ่มที่ไม่ใช่เป็นยาลดอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะคะ ซึ่งการจะใช้ยากลุ่มไหนเนี่ยแพทย์ผู้รักษาเนี่ยจะเป็นคนพิจารณาว่าคนไข้คนไหนเนี่ยเหมาะสมในการใช้ยากลุ่มไหน แต่ถ้าเกิดว่าคนไข้ในส่วนน้อยนะคะ นี่คือส่วนน้อยคือให้ยาทาเต็มที่แล้วพ่อแม่ทำทุกสิ่งอย่างแล้วหลีกเลี่ยงทุกอย่างแล้วผื่นก็ยังเยอะอยู่เราจะทำยังไงนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะมียาเป็นยารับประทาน เป็นยาที่เป็นจะกดภูมิคุ้มกันนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการฉายแสงให้เทียมนะคะ หรือจะมีรูปยาฉีด ซึ่งสามารถควบคุมการดำเนินโรคหรือควบคุมโรคที่รุนแรงเนี่ยให้มันดีขึ้นได้ แต่ยาในกลุ่มหลังเนี่ยคือเราจะให้ในคนที่มีอาการรุนแรงที่ไม่สามารถควบคุมโรคได้เท่านั้น
ไม่จำเป็นเท่านั้นแล้วก็ยาฉีดก็แพงด้วยใช่ไหมคะ ทีนี้คำถามอีกอันที่คนไข้มักจะกลัวมากๆเลยว่าอุ๊ยคุณหมอให้สเตียรอยด์ให้สเตียรอยด์ลูกฉันเนี่ย มันจะมีผลข้างเคียงอะไรไหมเนี่ยขอเรียนถามอาจารย์เทิดพงศ์นะคะ
ก็นะครับจริงๆต้องนำเรียนก่อนว่าสเตียรอยด์ยาทาสเตียรอยด์เนี่ยเป็นยาตัวแรกที่คุณหมอจะนิยมใช้นะครับเนื่องจากหนึ่งก็คือเอ่อเป็นยาที่ราคาถูกประสิทธิภาพดีนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศไทยหรือต่างประเทศเนี่ยยาตัวแรกก็ยังคงเป็นยาแต้มสเตียรอยด์อยู่แต่ว่าอาจจะต้องนำเรียนว่าอยากให้เอ่อเลือกให้เหมาะสมกับอายุความเข้มข้นนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่ทา เช่นทาหน้ากับทาเท้าอาจจะคนละเบอร์กันนะครับความแรงก็แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็เด็กกับผู้ใหญ่ก็จะแตกต่างกันไปด้วยแน่นอนครับเวลาทายาไปเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับยาข้อดีของมันก็คืออ่ามันลดอาการแดงอักเสบแต่มันไม่ได้แก้ต้นเหตุนะครับอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์ทุกท่านนำเรียนไปว่าโรคเนี้ยเป็นโรคที่มีความบกพร่องของการสร้างเซลล์ผิวตามพันธุกรรมนะครับโครงสร้างผิวหนังไม่สมบูรณ์ก็เลยแพ้ระคายเคืองต่อสิ่งรอบๆตัวไม่ว่าจะเป็นเหงื่อนะครับเนาะหรือไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำที่ไม่ถูกวิธีหรืออะไรก็ตามอย่าลืมว่ายาแต้มมันปลายเหตุคราวนี้เนี่ย นอกจากการเลือกที่ถูกต้องแล้วเนี่ยก็ต้องแนะนำว่าก็คือใช้เนี่ยเมื่อจำเป็น ทายาหายแล้วต้องเลิกนะครับ ถ้าถามว่ามีอาการข้างเคียงอะไรไหมกลัวอะไรหรือเปล่าต้องบอกว่าถ้าใช้ยาภายใต้การดูแลของแพทย์เนี่ยมักจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับส่วนอาการข้างเคียงซึ่ง เป็นสายแรกที่เป็นอาการแรกที่มักจะบอกคนไข้ว่าถ้าทาแล้วหายต้องรีบหยุดนะถ้ามันเริ่มด่างเนี่ยแสดงว่ามันเริ่มเยอะไปแล้วแล้วก็รีบหยุดไปก่อนเนาะนะครับแน่นอนครับยามันมีข้อดีข้อเสียข้อเสียของมันก็มีหลากหลายรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งทาแล้วด่างสองก็คือขนขึ้นนะครับหรือว่าผิวหนังฟอถ้าแรงมากๆอาจจะทำให้เกิดผิวหนังเป็นรอยปริแตกเหมือนลายเหมือนลายแตกนะครับแล้วก็รวมถึงถ้าทาผิด concentration ทาแรงเกินไปมีโอกาสที่จะทำให้เกิดเอ่อ เอ่อนะครับมีโอกาสที่จะทำให้เกิดแบบสิวขึ้นได้หรือว่ากดระบบภูมิต้านทานของร่างกายได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ต้องบอกว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่ถ้าใช้ภายใต้การดูแลมักจะไม่ค่อยมีประเด็นนะครับ
ก็จะเห็นว่าหมอผิวหนังเนี่ยจะไม่ค่อยกลัวสเตียรอยด์นะคะเราใช้ได้แต่ต้องใช้ด้วย เอ่อ ความเข้มข้นที่เหมาะสมนะคะแล้วก็ระยะเวลาที่เหมาะสม แล้วก็ควรจะ ปกติจะให้บอกว่าใช้นานเท่าไหร่คะ
จริงๆปกติแล้วโดยหลักการนะครับก็คือต้องบอกว่าหายแล้วก็หยุดเลยถ้าดูแลผิวอย่างถูกต้องอาบน้ำถูกต้องทายาทาโลชั่นอย่างถูกต้องถูกวิธีเนี่ยส่วนใหญ่มักมักจะไม่เกิน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับเอ่อก็ต้องต้องหยุดนะครับในกรณีที่ถ้าอาการไม่ดีขึ้นจากการทายาแต้มสเตียรอยด์เนี่ยอาจจะต้องเอ่อกลับมาประเมินกันซ้ำอีกหนึ่งรอบก่อนที่จะทากันไปเรื่อยๆเนาะด้วยเหตุผลก็คือว่าต้องมาดูว่าอะไรเป็นปัจจัยกระตุ้นที่เรายังไม่ได้แก้ไขหรือเปล่าก็เลยทำให้ทายาแล้วมันไม่ตอบสนองเนาะหรือความเข้มข้นของยามันน้อยไปนิดนึงในบางตำแหน่งหรือเปล่าหรือว่า มีมีภาวะอะไรที่มันเป็นตัวกระตุ้นที่เรายังไม่ได้แก้นะครับ ไม่อยากให้ทากันไปเรื่อยแต่โดยหลักการคือไม่เกินไม่เกิน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ครับ
แล้วก็ยาที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ก็เดี๋ยวนี้ก็มีเยอะนะคะใช่ไหมโลชั่นทั้งหลายก็ต้องป้องเอ่อช่วยเสริมกันนะคะ แล้วอาเชิญเลยค่ะ
ขอขอเสริมในแง่สเตียรอยด์นิดนึงค่ะต้องบอกว่าเอ่อคนที่มารักษาเนี่ยจะมีสองกลุ่มคือกลุ่มหนึ่งก็คือกลัวมากจนใช้น้อยเกินไป ก็มีข้อเสียว่าเหมือนผิวอักเสบยังไม่ค่อยดีขึ้นก็รีบหยุดยาเร็วไปอันนี้ก็จะทำให้โรคกำเริบได้เร็วขึ้นส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็ใช้หนักข้อเกินไปจนเสี่ยงต่อการเกิดผลข้างเคียงที่อาจารย์เทิดพงศ์บอกไปเพราะฉะนั้นการใช้ตามคำแนะนำของแพทย์เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญงั้นโรคนี้เป็นโรคเรื้อรังเรารู้อยู่แล้วงั้นเราอาจจะต้องมีการใช้ยาอย่างเหมาะสมแล้วก็ค่อยลดการใช้ยาเพียงแต่ก็ไม่ใช้นานเกินความจำเป็น อีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันนะคะในปัจจุบันก็เริ่มมีการใช้การรักอาจจะมีคุณหมอนะคะที่แนะนำคนไข้ในการทายาแบบประคับประคองเพื่อลดการกำเริบของโรคซึ่งอันนี้ก็มีข้อมูลหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เหมือนกันว่าสามารถมีการใช้ในรูปแบบของการทาต่อเนื่องนะคะเพียงแต่ว่าใช้ปริมาณน้อยเช่น สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ซึ่งพวกนี้การใช้ต้องใช้ภายใต้คำแนะนำของแพทย์นะคะไม่ได้นำไปใช้เองค่ะ
ตอนนี้ก็มีมี คนที่ชอบใช้บอกพูดถึงโปรไบโอติกพรีไบโอติกมันคืออะไรแล้วมันเป็นยังไงคะเรียนถามอาจารย์เทิดพงศ์นิดนึง
อ๋อนะครับก็จริงๆ Pro Prebiotic คืออะไร Probiotic คืออะไร Prebiotic คืออาหารเนาะซึ่งเอ่อเป็นอาหารของแบคทีเรียในลำไส้ของเราเนี่ยแหละครับส่วนในขณะที่ Probiotic เนี่ยคือจุลินทรีย์สุขภาพเนาะนะครับตัว Prebiotic เองจริงเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นสารอาหารที่เรารับประทานเข้าไปอะนะครับเอ่ออยู่ในรูปแบบของเอ่อน้ำตาลโมเลกุลคู่เนาะหรือที่ภาษาคุณหมอเรียกโอลิโกแซคคาไรด์นะครับซึ่งส่วนใหญ่พวกนี้เองเนี่ยมันก็จะอยู่ในนมบางประเภทนะครับอยู่ในอาหารที่เป็นอาหารที่เรารับประทานบางประเภทอยู่แล้ว ในขณะที่ตัวโปรไบโอติกคือจุลินทรีย์สุขภาพคือจุลินทรีย์ที่เซว่ามีชีวิตนะครับแล้วก็พวกนี้เองจริงเหมือนที่เมื่อกี้อาจารย์รัตนวลัยได้เกริ่นนำไปแล้วนะครับมีการศึกษามากมายเกี่ยวกับการใช้จุลินทรีย์สุขภาพมาใช้ในการเพื่อป้องกันเนาะ ไม่ให้เด็กเนี่ยมีโอกาสเกิดผื่นภูมิแพ้เช่นมีการให้ในหญิงตั้งครรภ์นะครับ ในขณะที่กำลังตั้งครรภ์เนี่ยแล้วก็ยาวนานต่อเนื่องไปจนถึงหลังคลอดแล้วก็ตามไปดูว่าเอ๊ะ มี โอกาสหรือลดความเสี่ยงของการเกิดโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังไหมนะครับก็พบว่ามันมีแค่บางสายพันธุ์เท่านั้นนะครับมีแค่บางสายพันธุ์เท่านั้นมีความแตกต่างกันของข้อมูลต้องนำเรียนว่ามีความแตกต่างกันของข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นจำนวนชนิดวิธีการศึกษา แล้วก็ประชากรที่เอามาทำการศึกษานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆนะปัจจุบันเนี่ยก็ต้องตอบว่ามีผลดีบ้างในบางสายพันธุ์แต่ว่ายังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนแล้วก็ไม่มีการแนะนำเป็นมาตรฐานว่าจะมีการให้กินจุลินทรีย์สุขภาพเพื่อป้องกัน ภาวะการเกิดโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังไม่มีไม่มีคำแนะนำที่เป็นมาตรฐานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออันเนี้ยก็ถ้าในกรณีที่จะใช้จุลินทรีย์สุขภาพในการป้องกันเนี่ยอย่างที่นำเรียนไปว่ามันไม่ได้แนะนำนะครับ แล้วก็ไม่ได้สามารถป้องกันการเกิดโรคหอบหืดหรือว่าภูมิแพ้จมูกด้วยนะครับ
แล้วคนไข้ชอบถามว่าเราจะหายไหมจะหายขาดไหมค่ะเรียนถามอาจารย์ลัคนามาลัย
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นคำถามที่คุณพ่อคุณแม่แบบทุกคนจะถามมากเลย เพราะว่าไปแต่ที่ก็บอกว่ามันเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจะหายจะหายเมื่อไหร่ ต้องบอกว่าเด็กส่วนใหญ่สามารถหายขาดได้ แต่เขาไม่ได้หายขาดจากการรักษาของพวกเรานะคะ เขาหายด้วยตัวโรคของเขาเองซึ่งจะดีขึ้นตามวัย แต่การดูแลรักษาผิวที่ดี การใช้ยาทาอย่างเหมาะสมจะทำให้เขาควบคุมอาการของโรคได้ดีจนสามารถเติบโตแล้วก็หายจากโรคนี้ไปได้ ซึ่งจากข้อมูลนะคะของประเทศไทยที่มีการศึกษาโดยอาจารย์ศิริวัลเนี่ยก็พบว่าคนไข้ที่เป็นไม่ค่อยเยอะมากเนี่ยนะคะประมาณสามขวบกว่าๆเนี่ยก็มักจะหายได้แหละนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นรุนแรงก็อาจจะต้องใช้เวลานานกว่าจะหาย แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีคนไข้ส่วนหนึ่งที่ไม่ได้หายขาดจากโรคนี้แล้วก็เป็นไปเรื่อยๆจนโตนะคะซึ่งตรงนี้เราก็ต้องให้ข้อมูลกับพ่อแม่ไว้ด้วย โดยข้อมูลคร่าวๆคือถ้าเป็นน้อยมักจะหายเร็วและมีโอกาสหายเยอะเป็นมากมีโอกาสหายเหมือนกันแต่หายช้ากว่าหรือมีโอกาสเป็นจนโตรวมทั้งถ้าเป็นตอนโตหน่อยแล้วคือเป็นตอนเป็นเด็กโตหรือผู้ใหญ่แล้วเนี่ยโอกาสหายก็น้อยลงเรื่อยๆเหมือนกันฉะนั้นเราก็มีหน้าที่ในการให้ข้อมูลแล้วก็ติดตามการดูแลคนไข้แต่ก็ต้องให้กำลังใจเขานะคะแม้ว่าเราจะบอกว่าโรคนี้เป็นโรคเรื้อรังเราสามารถทำได้แค่ควบคุมตัวโรคแต่ลูกคุณก็มีสิทธิ์หายจากโรคนี้ได้แต่ต้องอาศัยความร่วมมือของทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวหมอในการดูแลด้วยกัน
จริงๆแล้วโรคอะโทปิกหรือว่าภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นโรคเฉพาะเด็กนะคะเพราะว่ามันก็คนที่เป็นโตๆแล้วก็เป็นได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็เป็นเป็นหายๆจนจนมีจนอายุเยอะเลยก็ยังเป็นได้ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ย มีคำถามจากทางบ้านมานะคะถามว่าเออ น้องเจ็ดเดือนเนี่ยมีผื่นที่หน้าเป็นเป็นหายๆเนี่ยมา อยากทราบว่าเป็นอะไรและจะป้องกันยังไงอันนี้ลองพูดเรื่องผื่นในเด็กนะคะว่าผื่นที่หน้าในเด็กเนี่ยนอกจากคนภูมิแพ้แล้วเนี่ยมันเป็นอย่างอื่นได้อีกหรือเปล่านะคะ
จริงๆ อันนี้ก็เป็นอะไรที่เจอได้อยู่เรื่อยๆนะครับ เด็กที่อายุประมาณเจ็ดเดือนมีผื่นที่หน้า อย่างที่ทุกท่านทราบกันอยู่แล้ว พอเด็กอายุประมาณหกเดือนเนี่ย ฟันจะเริ่มขึ้นเนาะ หลายคนก็จะเริ่มดูดมือถูหน้าอมของเล่น แล้วประกอบกับอาจจะมี pacifier ก็คือยางกัดนะครับ หรือว่าจุกหลอกอีกเนาะ ก็ยิ่งกระตุ้นทำให้น้ำลายไหลเพิ่มขึ้น จริงๆเนี่ยอย่างที่อาจารย์สุธีรากร บอกไปนะครับว่าจริงๆเนี่ยโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ยมันเป็นโรคที่มีอาการแสดงที่มีความจำเพาะเจาะจงทำให้คุณหมอเนี่ยสามารถวินิจฉัยได้ก็จริงแต่ก็มีโรคที่มีลักษณะอาการคล้ายๆกันเช่นผื่นระคายเคืองจากน้ำลายอย่างเงี้ยได้สบายมากนะครับบางคนไม่ได้มีผื่นที่อื่นเลยมีแค่ผื่นที่เป็นใบหน้าอย่างเดียวอันนี้คุณแม่อาจจะต้องคอยลองเช็คดูก่อนว่าลูกอะดูดมือถูหน้าอมของเล่นหรือเปล่าเพราะว่าในน้ำลายของคนเราเนี่ยมันก็มีเอนไซม์ หลากหลายประเภทเนาะนะครับแล้วก็ยิ่งโดยเฉพาะถ้ามีการขัดถูเข้าไปด้วยเช่นที่ตัวเองเคยเจอก็คือเช่นคุณแม่บางคนที่ป้อนข้าวลูกเนาะก็เอาช้อน ขูดข้างแก้มโกยอาหารที่ หลุดออกมาจากปากเนี่ยเข้าไปด้วยเนาะก็ทำให้เกิดอาการระคายเคืองแดงเข้าไปอีกก็ทำให้เกิดอาการต่างๆมากมายเนาะไม่ใช่เฉพาะแค่โรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังนะครับ หรือแม้กระทั่งสารระคายเคืองเมื่อกี้จากการรับประทานอาหารหรือจากจากน้ำลายนะครับจากการเสียดสีถูไถเนี่ยบางอันเนี่ยบางคนเนี่ยใช้สารบางประเภทเช่นสารทำความสะอาดบางประเภทมาเช็ดถูหน้าลูกเนาะด้วยความที่คิดว่าเออมันเป็นสารที่อ่อนโยนระคายเคืองแต่ในความเป็นจริงอ่ะ มันอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองมากกว่านะครับ ก็หลากหลายสาเหตุไม่ใช่เฉพาะแค่โรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังครับถ้าในกรณีที่คุณแม่ลองสังเกตดูแล้วแล้วคิดว่า พยายามเลี่ยงปัจจัยจากน้ำลายจากการระคายเคืองจากการเสียดสีไม่มีการใช้สารระคายเคืองที่ใบหน้าและหรือร่วมกับมีอาการผิดปกติอื่นก็แนะนำให้มาหาคุณหมอดีกว่าครับ
แล้วเรื่องมันบอกว่าที่เด็กเนี่ยต้องใช้สบู่ไหมคะที่เขาถามว่า ต้องใช้สบู่เด็กอาบน้ำล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติเป็นผื่นเยอะๆเนี่ยใช้ได้ไหมคะ เรื่องสบู่ค่ะ
เอ่อจริงๆ ถ้าตามคำแนะนำโดยทั่วไปค่ะก็ต้องบอกว่าในเวชปฏิบัติจริงๆก็มีหลายๆคนที่ไปตรวจแล้วก็มีคำแนะนำที่หลากหลายเรื่องของการอาบน้ำการใช้สารทำความสะอาดผิวนะคะแต่ตามคำแนะนำทาง ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือต่างประเทศเองเนี่ยการใช้สบู่ที่เหมาะสมในการทำความสะอาดผิวเนี่ยก็ยังมีประโยชน์นะคะในการที่จะช่วยชะล้างทำความสะอาดที่เอาสีสกปรกเนี่ยที่อยู่ที่ผิวออกไปเพียงแต่ว่าก็ต้องเลือกที่เหมาะสมแล้วก็ใช้นะคะไม่ได้แบบว่าโอ้โหขัดถูนานเกินไปแล้วก็แต่ถ้าเกิดในบริเวณที่สกปรกนี่แน่ๆก็ควรจะควรจะใช้แต่ถ้าเกิดบริเวณที่ไม่ได้มีความสกปรกมากนักเราก็สามารถใช้อาบน้ำธรรมดาได้แต่ในบ้านเราเนี่ยต้องบอกว่าพออากาศร้อนเนี่ยนอกจากแค่การใช้สบู่เหลวสิ่งหนึ่งที่พ่อแม่ทำคือพอลูกคันลูกร้อนเหงื่อออกก็อาบน้ำบางคนเนี่ยอาบน้ำวันละสี่ห้ารอบแต่บอกว่าอาบน้ำแล้วลูกสบายผิวหายคันแต่พอการอาบน้ำบ่อยๆทำให้ผิวแห้งแล้วก็ไม่ทาครีมบำรุงผิวต่อเนี่ยก็จะทำให้โรคกำเริบเกิดขึ้นมาอีกงั้นการใช้สบู่เหลวไม่ใช่ว่ามีแต่ข้อเสียแต่ถ้าเลือกไม่ถูกต้องมีน้ำหอมเยอะมีสารระคายเคืองเยอะจะทำให้ตัวโรคกำเริบหรือเกิดผื่นแพ้สัมผัสตามมานั้น ควรแนะนำใช้แต่ใช้อย่างเหมาะสมค่ะ